เรียนมหาลัยไหนก็เหมือนกัน จริงหรอ สำหรับความเห็นส่วนตัวของเรา ยอมรับเลยว่าเรียนที่ไหนก็ไม่เหมือนกัน นั่นเป็นเพราะความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ตั้งแต่โครงสร้างของระบบการศึกษาตลอดจนถึงทางเศรษฐกิจ จึงทำให้คนบางกลุ่มไม่สามารถเข้าถึงระบบการศึกษาที่ดีที่สุดได้อย่างที่ควรจะเป็น ทั้งยังทำให้เกิดความไม่เท่าเทียมในระบบการศึกษาของไทย อาจเป็นเพราะปัจจัยหลายอย่าง เช่น ฐานะทางครอบครัว ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าคนที่มีต้นทุนชีวิตที่สูงกว่านั้น ย่อมเข้าถึงการศึกษาที่ดีกว่า และเป็นเหตุผลที่ทำให้มหาลัยแต่ละแห่งนั้นล้วนต่างกัน ทางด้านคุณภาพ ทรัพยากร สภาพแวดล้อม สังคม และคอนเน็กชัน เพราะต่อให้เราเรียนหลักสูตรเดียวกัน แต่ทักษะการถ่ายทอดของอาจารย์นั้นต่างกัน นักศึกษาย่อมได้รับความรู้ที่ไม่เท่ากัน อีกทั้งยังปฏิเสธไม่ได้ว่าคนที่มีคอนเน็กชันดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ถือได้ว่าจุดเริ่มต้นไม่ใช่ศูนย์หรือติดลบ และเป็นที่รู้กันว่าบริษัทส่วนใหญ่นั้นเลือกคนจากชื่อมหาลัย แน่นอนว่าคนที่จบมหาลัยที่มีชื่อเสียงย่อมมีโอกาสมากกว่า นั่นเป็นเหตุผลที่หลายคนยังต้องแข่งขันกันเพื่อให้ได้มหาลัยที่ดีที่สุด